นี่ครับพระสมเด็จปกโพกรอบกระจกยุคแรกๆครับ ปี สองพันห้าร้อย ถึง สองห้าศูนย์เก้า บางคนก็เรียกปี สองห้าศูนย์เก้า เลย นี่นะครับพระสร้างราวปี สองพันห้าร้อย ถึง สองห้าศูนย์เก้า นะครับ เป็นสมเด็จยุคแรกๆที่เป็นเนื้อผงน้ำมัน นะนี่นี่นี่และสององค์นี้สภาพสวยทั้งคู่มีเลี่ยมเดิมหนึ่งองค์นะครับ อันนี้ก็สภาพไม่แพ้เลี่ยมเดิมเลย อ่ะนี่ ดีครับหายากนะพิมพ์นี้นิยมด้วยนะครับ เพราะว่าปีลึกอ่ะองค์แรกนะครับ เป็นเลี่ยมเดิมนะครับเลี่ยมตั้งแต่สร้างนะเลี่ยมตั้งแต่แรกๆเลยนะครับนี่ พระกรอบไม่แตกไม่ร้าวนะสภาพสมบูรณ์นะครับพระแล้วพระเดิมมากๆเดิมสุดๆเลย นะเดิมสุดๆเลยนะครับเห็นไหม พระแบบนี้เป็นพระท่านสร้างนะครับน่าใช้น่าใช้น่าใช้สุดๆเลยมีมวลสารท่านและเป็นเนื้อผงน้ำมันอยู่ที่แรกเลยน่าสะสมน่าบูชา และสมเด็จนะครับเป็นสมเด็จปกโพ นะปกโพนะครับพุทธคุณครับเด่นเมตตา เจริญรุ่งเรืองนะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับอ่ะแล้วก็ได้โชคลาภที่หลวงพ่อกวยเสกไปด้วยนะครับ อ่ะสององค์นี้พิมพ์เดียวกันเลยแล้วก็สภาพสภาพเดียวกันเลยสภาพสวยมากนี่ได้มาคนละตอนนะอันนี้ได้มานานแล้วนะครับอันนี้เพิ่งได้มา อ่ะนี่เลี่ยมเดิมกับอันนี้นะครับปกติแล้วอ่ะรุ่นนี้จะแบ่งอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับต่อองค์ เอานี้ผมแบ่งองค์ละ แบ่งไวๆแล้วกันใจก็อยากได้ สองพันห้าร้อย เลยครับแต่แบ่งไวๆพอพระสวยและเดิมทั้งคู่เอาองค์ละ หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่ง องค์ละ หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งครับองค์แรกนี่ เลี่ยมเดิมนะครับสภาพสวยเดิมๆเลย อ่าก็เอาไปห้อยคอได้เลยนะครับเรื่องนี้นี่ก็สภาพสวยเดิมเหมือนกันองค์นี้จะได้สีเข้มหน่อยก็จะสวย มีเสน่ห์คนละแบบอ่ะองค์ละพันเก้าครับยกคู่ต้องคุ้มนะครับ ยกคู่ปกติ สามพันแปดร้อย เอาไปคุ้มๆครับเอาไป สามพันสองร้อย พอ ถ้าแยกองค์ละพันเก้านะครับเพราะว่าราคานี้เบาแล้วแต่ยกต้องคุ้มผมก็เลยลดพิเศษให้ เอา สามพันสองร้อย ครับอ่ะโอเคใครสนใจนะครับทักไลน์ใต้คอมเมนต์นะครับนี่เลย ที เอ็ม จี Fc แปด นะครับหรือดูใต้คอมเมนต์ผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้วโอเควันนี้สวัสดีครับ